สวัสดีครับ THANAPROM สี่สิบห้า แผ่บุญเป็นกุศล วันนี้จะแนะนำเมนูอาหารมังสวิรัติทำรับประทานเองได้ง่ายๆที่บ้านครับ สำหรับวันนี้เป็นเมนูผัดดอกขจรมังสวิรัติครับ ลำดับแรกเรานำเอาเต้าหู้อบแห้งหรือโปรตีนเกษตรมาแช่น้ำ แล้วคั้นเอาฟองอากาศออกก่อน เตรียมไว้กับส่วนประกอบเครื่องปรุงต่างๆ มีดอกขจร พริกสดผ่าครึ่งทางยาว ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว พริกไทยป่น กระเทียมสับครับ นำกระเทียมสับมาเจียวก่อนครับ พอกระเทียมเป็นสีเหลืองทองแล้ว นำโปรตีนเกษตรลงไปผัดครับ เติมซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ผัดให้เข้ากัน เติมน้ำลงไปพอดีพอดีไม่ต้องมากครับ ทิ้งไว้ให้เดือด เติมน้ำตาลประมาณหนึ่งช้อน ผัดให้โปรตีนสุกจนทั่ว แล้วจึงนำดอกขจรมาผัดรวมกันพร้อมกับพริกสด ผัดและคนให้เข้ากัน เติมพริกไทยป่นครับ ถ้าน้ำแห้งเกินไปก็เติมน้ำได้ครับ ผัดจนดอกขจรสุกพอประมาณ อย่าผัดนานเกินไป เสร็จแล้วครับ ตักเสิร์ฟใส่จาน นี่ครับ สวยงามน่ารับประทาน รสชาติอร่อยกลมกล่อม แล้วยังมีประโยชน์ช่วยบำรุงโลหิตและหัวใจ ลดเสมหะ บำรุงปอด ดีต่อระบบขับถ่ายครับ ลองทำรับประทานกันดูนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อรับชมสาระดีๆของช่องนี้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ